ดีครับ大家好 Namaste สุดยอด ช่วงนี้มาเลยค่ะ โชว์ action แรกลีลาการเล่นมายากลนั่นเองค่ะ โอเค it's time for magic show. Look at the แล้วก็ส่งคืนมาให้กับเทรนเนอร์ได้อีกด้วยจ้า จะว่าไปแล้วนะคะโลมาของเราเนี่ย เป็นซูเปอร์สตาร์สามารถเดินแบบได้นั่นเองนะจ๊ะ ช่วงนี้ให้พวกเขาได้เดินแบบให้ท่านผู้เกียรติได้รับชมกันดีกว่านะจ๊ะ โอเค The next lovely they are supermodel. Let's see new one style. Woo! เสียงปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงค่ะ Ladies and gentlemen, please give a big hand together. Woo! Whoa! Go! เสียงปรบมือเป็นกำลังใจ โลมาของเรานะคะสามารถขึ้นมาโพสท่านะคะให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะ โอเค Ladies and gentlemen, please stand by your camera. ว้าวโอ้โหหยิบขึ้นมาแล้วจ้า Go! Woo! โอเค stand by. One, two, three, play action. 请各位鼓掌，鼓掌，谢谢。ขอบคุณมากค่ะ จัดไปกันแบบต่อเนื่องเลยค่ะลีลาการเล่นห่วงฮูลาฮูปเรียกว่า burn แคลอรี่กันสักหน่อยค่ะ ไปจ้า Go to the next. They will show you how to play hula hoop loving and dancing. Woo! 现在派出电玩呼啦圈。มาค่ะส่งคืนให้กับเทรนเนอร์พร้อมแล้วอ๋อ one two three yeah Please give a big hand. Thank you, thank you for your support. โอ้โห มาแล้วจ้ะแข่งกันดังตบมือกันหน่อยดีกว่า ไปจ้า โอเค the next lovely support competition. Yeah! Please give a big hand. Thank you. Wow. Okay, go to the next. They will balancing this board on their mouth. Woo!
เสียใจให้ถึงตีต้าฉิว มา ไม่มีหล่นค่ะ Stand by your camera. ว่องไวมากแล้วก็คืนกลับมาให้กับเทรนเนอร์จ้า และขอเสียงปรบมือให้กับความสามารถของเราด้วยค่ะ รออีกหน่อยจ้ะ อยากจะโชว์อีกสักหนึ่งรอบไปไหมจ๊ะโอ้โหขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่อไปของเขาเลยดีกว่าค่ะ แป๊บนึงนะคะท่านผู้เกียรติกดปุ่มลงมาก่อนค่ะ No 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 I'm so sorry. Okay, come down. อีอีโอเค ว้าวเอาขึ้นอีกเหรอคะเฮ้ยไม่พอใจหนึ่งสองสามเอาอีกสักหน่อย อ่าโอเค โอเค โอเค จับจูชันบอลจับจีกาเจียเให้ถึงเชี่ยวเกาเฉียว อะไรนะคะโอ้ลูกนี้มาเลยค่ะ Keep an eye. One, two, three. Special action. ว้าวน่ารักมาก ๆ เลยค่ะถือว่าสุดยอดสุดๆเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเราจะมีความอะไรคะร้องเพลงได้ด้วยเหรอคะ จัดไปค่ะ เดี๋ยวให้โชว์เลยดีกว่าค่ะ โอเค มาฟังโลมาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ โอเค Sing a song. Let's listen. Thai to chapter. โอ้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  What happened? ไม่ร้องไม่รู้ว่า I know, I know. You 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 Hello, sir. โน้ตหัวกลับหัวค่ะ Someone is wrong. เขาขำกันเลย หัวเราะอ๋ออีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ โอเค Once more. Oh, I'm so sorry. One more. One, two, three. Let's listen. ฉันเคย ไม่ใช่ So cute. Okay, please give big hand. Ooh, thank you for your support. ขอบคุณมากนะคะเชิญนะเอ้ย I don't know. Are you okay? Oh, I'm so sorry. โอเคค่ะกลับที่ที่โอ้ไม่ได้ดั่งใจเลยค่ะ นี่นะตอนเมื่อกี้นะคะเป็นการสื่อสารนะคะในการใช้สื่อสารโดยการคลื่นเสียงนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะคะในการสื่อสารท ด้านร่างกายนั่นเอง ถามฝั่งนี้ก่อนค่ะ อ๋อ ฝั่งนู้นเหรอคะ โอเคค่ะ โอเค ฝั่งนี้ก่อนนะ มา โอเค ให้ลงมาหอมแก้มพร้อมแล้ว one two three up and kiss. ว้าว 请各位鼓掌鼓掌，谢谢 They will explain their love to each other by kissing. Okay, one, two, three, mouth to mouth. Two, wonderful. ได้นะคะ หอมแก้มไป พร้อมแล้วค่ะ one two three up and kiss. One, one, two, three. โอเคค่ะโอเค No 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 โอเค This is Thai massage. You take care. โอ้โห You sure? Okay, try again. One, two, three, up and kiss. เบื่อเทรนเนอร์แล้วใช่ไหมคะ หอมสาวสวย มา เดี๋ยวถามเองอ่ะ มา น้องจ๋าอยากหอมสาวๆ สวยๆ สักคนสองคนไหมจ๊ะ ด้านนู้นละจ๊ะ ด้านนี้ โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วงนี้นะ เดี๋ยวเราขอผู้ร่วมสนุกนะคะ สักหนึ่งสองสามสามท่านนะคะมาร่วมสนุกกันนะคะ Kiss โอเค I would like three volunteers to join our show. Come on, sir, show me your hand, please. โอเค Contact trainer, contact staff. มาค่ะช่วงนี้ เรามาดูทางด้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะลีลาการว่ายน้ำตีกันเชียงกันสักหน่อย Yes, Marcel เชียร์เอาว้าว แข็งแรงมากๆนะโลมาของเราจะมีสองสายพันธุ์นั่นเองนะคะ จะมี Aduntus Dolphin และก็ Tentacles Dolphin นั่นเองนะคะ อันนี้คืออะไรคะ นวดซะหน่อยอ๋อ take care take care เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเรารอนะคะผู้ร่วมสนุกของเราขึ้นมาโอ้โอ้โอเค สวัสดีค่ะ Where are you from?
India.
India. Okay, Miss India. Please give a big hand. โอเค สวัสดีค่ะ Where are you from?
Malaysia.
Malaysia. โอเค สวัสดีค่ะ Where are you from?
Malaysia.
Malaysia. Okay, my friend. Oh yeah. โอ้โห ข้างในเกรียวกราวเลยนะคะ มาค่ะ ชิดไปเลยค่ะเอทางด้านนี้อยู่เลยค่ะ พร้อมแล้ว โอเค one two three Up and kiss. Wow, so cute. Oh, you can touch, can kiss. Yes, very good. Okay, okay, so okay, souvenir for you. Thank you, thank you, madam. Okay, souvenir for you from Dolphin. Okay, let's go. Big hand for volunteer. Thank you so much. ช่วงนี้ไปแล้วค่ะทดสอบความแข็งแรงของกีบหางของเขานั่นเอง แล้วก็กลับมาทางนี้เลยจ้า สุดยอดพร้อมกับ โอเค you see romantic. Wow, this Titanic Jack and Rose. Ooh. Okay, inside through. มาทางนี้เลยค่ะ โอเค go to the next. They can play soccer. Kick your ball. Yay! Once again, one more, one more. มาเลยค่ะโยนไปแล้วทางด้านหน้าพร้อมกัน one two three. Sorry boy, I apologize. น่ารักมากๆค่ะเตะฟุตบอลได้ ช่วงนี้เรามาเราสามารถกระโดดเท้าสี่กีบขวางกันได้นะพร้อมไหมคะซุปเปอร์สตาร์พร้อมแล้วมาเลย Dolphin dance to the left. One two three. Once again, อีอา ทีเดียวน่ารักมีความสามารถช่วงนี้ เดี๋ยวเราให้เขามาเต้นกันซะหน่อยพร้อมแล้ว Dolphin Dancing. Woo! Yeah, one, one, three, okay. สุดขอบแล้วค่ะโอ้โห คุณคะ เหมือนโคตรแฉเลยนะคะ แฉะสุดๆขอบคุณมากนะคะโลมาของเรายังไม่จบการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ นี่เป็นชุดเล็กนะคะ เรายังมีโลมาสายพันธุ์ใหญ่นะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ อยู่ที่ซาฟารีนั่นเองนะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ Safari world นั่นเองค่ะ นั่นก็คืออดัมคลากาตุส dolphin.
นะคะขออภัยค่ะ ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือเรียกซุปเปอร์สตาร์ของเราหน่อยแล้ว Please go big hand.
আমরা এখন মালয়েশিয়ার safari ওয়ার্ল্ডে
อ้าว
ডলফিনের শো দেখছি।
What happened?
dolphin কি সব নৈপুণ্য দেখাচ্ছে আপনারা এর মধ্যে দেখে ফেলেছেন।
อดใจ รอนะคะ อีกสักครู่นะคะพวกเขาจะ ออกมานะคะ
এরপরে আমরা ডলফিনের
สร้างความ สนุกสนานนะคะและก็สร้างความ
আরো নৈপুণ্য দেখতে পাবো।
น่าประทับใจนั่นเองโลมาของเรานะคะเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอดนะคะ
আমরা অপেক্ষা করব।
อยู่รวมกันนะคะเป็นฝูงนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวพวกเขาจะออกมานะคะ ลักษณะรูปร่างนะคะ body ของเขาจะใหญ่ขนาดไหน พร้อมแล้ว Ladies and gentlemen, let's welcome new superstar. โอ้โห ขอต้อนรับในของเรานะคะ คุณวริศวรวุฒิและก็คุณอรุณศักดิ์สารนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไปทักทายท่านผู้มีเกียรติของเรากันหน่อย Let's get jump out of the water with you. One, two, three. Try again. One, two, three. อีกสักหนึ่งรอบทางด้านซ้ายมือค่ะ กลับมาทางด้านหน้าของเราเรากลับไปอีกทางหนึ่งเลยจ้าพอแล้วโอ้โห ชอบมากเลยค่ะ love เลยค่ะ มาค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราดูนะคะร่างกายของเขาเป็นยังไงบ้างพร้อมแล้ว one two three. Wow, very big size. Oh my god, very big size. โอเค โลมาของเรานะคะจะหนักนะคะถึง ห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ หรือว่ามากที่สุดนั่นก็คือ เจ็ดร้อย กิโลกรัมนั่นเองนะคะ โอเค Say hi. You say hi. Okay, right hand side. Hello, sir. Show me your hand, please. Stand by, stand by. Okay. ส่งตัวไปทางด้านหน้าเลยค่ะ ทางด้านขวามือของเราพร้อมกับพูด say hi. Very good. มา กลับมาที่เดี๋ยวนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูความสามารถของเขาเลยนะคะ มีมากมายแล้วก็หลากหลายนั่นเองนะคะ มาดู action เลยพร้อมไหมจ๊ะลงมาด้านฝ่าเท้าของเทรนเนอร์ What is you? วลิศ Hello วลิศ Are you okay? Okay, okay. Okay, okay. Ladies and gentlemen, let's give big hand. Thank you for your Support กลับมาได้แล้วค่ะ Three and three เอาบ้างไหมคะเอา มาทางด้านนี้เดี๋ยวเราดูความสามารถของโลมาของเรานะคะ อีกหนึ่งรูปแบบนั่นเอง ตรงกลางของเราไปแล้วค่ะ ส่งไปทางด้านหน้า See you โอเค โลมาของเรามาแล้ว ซีซี โอเค ลูเชอร์ One, two, three, Dolfin Dance Show! Thank you very much. Oh มาทางนี้ค่ะ เราดูความสามารถของเขานั่นเองนะคะ ช่วงนี้โลมาของเราจะดันฝ่าเท้าของเทรนเนอร์ขึ้นมา One, two, and three, rocket show! Very good. Ladies and gentlemen, are you happy? Are you happy? Happy, please give a big hand. Very good. Thank you for your support, Malaysia. ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวส่งไปทักทายท่านผู้เกียรติทางด้านหน้ากันซะหน่อยเนาะอ่า Ladies and gentlemen, please stand by your camera. Say hi. อ่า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 สำหรับท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะคะที่ต้องการถ่ายรูปนะคะกับโลมาของเราติดต่อนะคะเจ้าหน้าที่ของเราได้หลังจบการแสดงโชว์ชุดนี้นั่นเองค่ะ ในราคา แปดร้อย บาท ใช่ไหมคะอ่า If you like to take photo with dolphin, could you please contact staff in the front stage by coupon eight hundred baht eight hundred baht. Okay. ว้ายมาละก่อนจะจากกันไปอ้าว Hello sir, please sit down. ก่อนจะจากกันไปนะพวกเขามีอะไรมาฝากท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยค่ะ โอเค Come to finally, they have something to tell you. They want to wish you have a nice day and see you again. Ladies and gentlemen, please give a big hand our Dolphin Show. Bye bye. 请下次再来光临，谢谢。เหมือนอาบน้ำใหม่ <laughs> ขอบคุณมากนะคะเทรนเนอร์ที่เตะน้ำใส่เลยนะ <laughs> โอ้โห